แป้งครับพี่
ละก่อยละก่อยละก่อย
ห้ามพูดนะ
เหี้ย
อ้ายไม่โดน
ฉันกำลังขอร้องอ่อน เธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
อืม
เจอศพ
ว่าไอ้นาย
อะไรวะ ใครตายไอ้บาสเหรอ
พอมึงแค้น พอมึงแค้นไอ้นาย
ฮะ
<laughs> พอมึงแค้นไอ้บาสมึงต้องฆ่าไอ้นายแน่เลย
ไม่ใช่กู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  ไอ้ไอ้ไอ้นัทมนต์อย่ามั่วกูอย่ามั่ว
เกดเจอที่ไหน
เขาเจอศพอ่ะ
กูเติม
แกเจอที่ไหน
ห้องโอทู
ที่ไหนอะ
ห้องโอทู
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่
เรารู้แล้วเขาลงมาเติมน้ำมัน
เออ
อยู่
งั้นไม่ใช่ไอ้สีดำอะไม่ใช่นี่นะสีดำ
เขาอยู่ตรงกลาง อ้าว
เขาเห็นไปห้องสแกน
อี วี เอ็น ไว้ใจได้ มากับ
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะไอ้นายมึงมึง
ไอไอคนที่กล้องอะเราเห็นมันไปนี่
เฮ้ยนัทมนต์มึงแค้นอะไรกูกูไม่ได้จะกูไม่ได้จะฆ่าไอ้บาสอย่างเดียวหรอกนะ
ใช่ใช่เขาเดินแยกมาจากเทียนเมื่อกี้แล้วเขาลงมาแล้วเขาก็เจอบ้านนอนตายอยู่
แล้วก่อนที่เกดจะเดินไปเกดเจอใครเดินนำหน้าเกดบ้างอะ
ไม่เจอไม่เจอใครเลยเว้ย
เฮ้ย
ตอนตอนที่เขาทำ quest อยู่อ่ะเขาเห็นเทียนเขาเห็นทุกคนนะเดินผ่านเขาลงไปข้างล่างเดินผ่านเขาไปหมดเลย
ใช่ใช่เขาลงมาข้างล่าง
เออ แล้วเขาก็เดินก็อย่างที่บอกอ่ะเขาทำ quest เสร็จเขาเห็นเทียนยืนอยู่ แล้วเขาก็เดินลงมาเว้ยแล้วเขาก็เห็นบ้านนอนตายอยู่ตรงนั้น
โอ้
อ้าวเทียน
เทียนหายเลยอ่ะ
เทียนเหรอ งั้น skip ไปก่อน skip ไปก่อน
เทียนพูดอะไรหน่อย
skip ไปก่อน
อ่ะ skip
skip ก่อนไหม
อ่ะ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  skip ก็ skip อืม
แต่เวลาให้เวลาคุยอย่างเยอะเลยอะ
เดี๋ยวดิจะได้ถกเถียงกัน
ตัว
มึงไม่ได้สิบคนนะเว้ยถกเถียงกันเนี่ย
คนน้อยมันต้องละเอียดนิดนึง
ต้องเล่นบ่อยๆซะละยังจำ map ไม่ได้เลย
อืม
ใครอ่ะเมื่อกี้ผมไม่อยู่
กูเพิ่งมาเล่นตาแรกเลยเมื่อกี้นี้
เขา skip กัน
เมื่อกี้ผมไม่อยู่ใครเป็นอ่ะ
สงสารกูหน่อย
ไม่มีเขาสงสัยเทียนน่ะ
เออ
กด skip เร็วเร็ว
อ๋อผมก็อยู่แบบตอนแรกผมก็อยู่ตรงแถวนั้นแหละที่ปืน
เดี๋ยว
มันโหวตกูได้มึงดู
ไม่เอ้าผมไม่รู้
<laughs>
เอ้าผมไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้ผมไม่อยู่
อืม
นี่กูได้ยินเสียงแมว
แมวกูเนี่ย
แมวพูด ทำ quest ครับทุกคนทำ quest
ทำอยู่ จ๋า อืม รักค่ะ
เย็ดเป็ดอยู่อย่างเงี้ย
ขอหูฟังคืนนะ ขอหูฟังคืน
อยู่ด้วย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 
กุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกู
เป็นหรือเปล่านะ
กุ๊กกุ๊กกู
เออ
ว่าไงครับ
เอ้ย
มีมีคนตายมีคนตายต่อหน้ากล้องเลยต่อหน้ากล้องเลย
อ้าว
ใครตายวะ
อ่า
ต่อหน้ากล้องเลยใครนะเดินเดินขึ้นมาจากห้อง storage เมื่อกี้แล้วฆ่าใครไม่รู้อะ
อ้าว
ใคร
ใครนะแอดไนท์หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆเดินผ่านขึ้นมา
ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโทษดิ
นั่น
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ผมเห็นผมเห็น
กับเราห้องขวามืออะ
ไปเห็น
ผมเห็นหน้ากล้องนะแดงๆฆ่าใครว่า
เอ้ย ฆ่าเองแล้วมุดไปไอ้นี่หรือเปล่าอย่าอย่า
นอนอยู่ ไม่ผมไปทำ quest ผมเดินผ่านกับสี
อย่า อย่าไอ้ก็ทำ
เมื่อกี้
quest อยู่พี่ก็ทำ quest อยู่เหมือนกันอย่ามามั่วได้ไหม
ใช่เหรอ ไม่เชื่อผมไหม
เฮ้ยแหม ไอเทียนอย่า
กี้เห็นนายอยู่ไอ้เนี่ย
อย่า
ห้องขวามืออะห้องเริ่มต้นแล้วก็ถัดไปขวามืออะเรียกห้องอะไรวะ
เออ
ตั้งแต่คนตายแถวแถว
นายเดินตามหลังมา
คนตายแถวห้อง โอ ซี โอ ทู แถวนั้นแหละ
ไม่เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้นาย กูว่า
ไม่ใช่
กูว่าสีขาวอะไม่ใช่หรอกเพราะสีขาวแม่งน่าจะฆ่ากูตั้งนานแล้วเราเพราะกูอยู่คนเดียวบ่อยๆแล้วกูก็เจอสีขาวบ่อย
มันหิวแต่มันกินไปแล้ว มันจะเอาของกิน
เฮ้ย มันอาจจะทำให้ไว้ใจก็ได้เฮ้ยทำจริง
ถ้าไว้ใจก็ต้องเดินตามมาดิ
ซื้อใจซื้อใจ
ต้องเดินตามมาดิ
ๆก็ทำ quest อยู่ให้เดินตามที่ไหนได้จะเสร็จแล้วได้เหลืออีกอันเดียว
ไม่เฮ้ยเทียนอย่าอย่าอย่าเทียนอย่าเทียน
ผมเสร็จผมเสร็จพอดีอะ ก็ก็ผมเสร็จ quest พอดีไปเดินไปดูกล้องอะแล้วเจอคนโดนฆ่าต่อหน้ากล้องอะ
เสียงนายเหมือนยิ้มมุมปากอ่ะเหมือนเพิ่งยิ้มมาอะ
อย่านะอย่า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 ใส่ร้ายกันอย่างนี้
ผมไม่ได้ใส่ร้าย
เฮ้ยเทียน
กุ๊กกุ๊กกู
กูว่าไม่ดำไม่เอ้ย
ไม่ดี
ว่าไม่แดงก็ขาวแล้วเว้ย
ไม่รู้แหละ
ของคนเนี่ยแหละอ้าว report กันเองวะเนี่ย
เออไหนดีวะเนี่ย
เทียนทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะอย่าโวยมั่วดิ
นั่นน่ะดิ
แม่ง report กันเองแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ผม
เอาไงดีเราสามคน
ว่าเรา
เฮ้ย
จำจี
เอาตามที่เห็นเอาตามที่เห็นเอาตามที่เห็นทุกคนเอาตามที่เห็น
แต่ว่าสีสีแดงก็สวยอะ
ไม่รู้ว่าสีขาวมันน่าสงสัยอ่ะ
เนาะฆ่าเอง report เองบอก
อ้าวแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
เออ
กุ๊กกุ๊กกู
ถ้าถ้าไม่ใช่ผมต่อไปก็น่าจะรู้ว่าเราใคร
ถ้าไม่ใช่ขาวก็แดงแล้ว
เออ สักคนอ่ะ
กุ๊กกุ๊กกู
อ้าวเราขอโทษ
เฮ้ย
ชิบหายอ่ะ
โอเทียนแล้วเทียนมาใส่ร้ายได้ไงไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อืมแต่นายเสียงนายเหมือนเพิ่งยิ้มมุมปากมาเลยนะ
อืม
เงียบครับเงียบครับขอโทษเริ่มเกมแล้ว
ไม่ไม่ติตี้ไม่ หูอย่าเอาหูไป
สีแดง ว่าแล้ว
ไม่กล้าอยู่กับใครตอนนี้
แถวมี
เฮีย อุ๊ย
กูกูไม่เจอศพอะแต่กูกูกูว่ากูมั่นใจแล้ว
อะไร
กูไม่เจอศพอะ
ไม่เจอศพอะไร
มั่นใจไหมเอิญคิดเหมือนกันไหม
กูไม่เจอศพหรอกแต่กูว่าแล้วกูว่าแล้วของไอ้เกด
เฮ้ยเอิญ อย่า อย่าเฮ้ยไอ้พาวแพ้เลยนะกูบอกเลยถ้าโหวตกูอ่ะ
พามึงเชื่อใจกูว่าพาพาพา
อืม
เฮ้ยมันโหวตเองมันมันโอ้โห แพ้เลยนะ
ป่ากูจะไม่ตีบ้านมึง กูจะไม่แต่กูจะขโมยเงินมึง
โอ้ยไม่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  เฮ้ยของแบบนี้ ไม่ได้หรอก
กุ๊กกุ๊กก
โหู
เอิญ
กูขอ skip ได้ไหมกูไม่มั่นใจใคร
มึงฆ่าเกตแล้วมึงก็วิ่งไปกดปุ่ม
เอ้ยถ้ามันฆ่าไอ้คนเดียว import ไอ้ไอ้ฆาตกรก็ชนะแล้วนะพาว มึงมึงเชื่อ
ก็นี่ไงก็มึงจะชนะแล้วเนี่ยแล้วพาว
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้เกดมันบอกว่าว่าแล้วว่าคือแบบมันต้องคิดไว้แล้วว่า
เออก็ไอ้เกด
ก็คิดแล้วคิดว่าเกตอยู่กับใคร
ไอ้ตัวเนี้ย
กูไม่รู้กูอยู่คนเดียว
กูคิดว่ามึง
เออดีมาก
เด็กเหี้ย
ไอ้นายไม่งพูดถึงตัวน่าสงสัย
ไอ้นาย
อ๋อ
บอกแล้วว่าไอ้นายมัน
กูที่จะผ่านอยู่แล้ว
โกรธเกลียดไอ้บาสอยู่
กูเดินกูเดินตามไอ้พาวกูเดินตามไอ้พาวก่อนตอนแรกปุ๊บไอ้บาสเดินสวนมากูเอาไอ้บาสเลย
quest ก็จะผ่านอยู่แล้ว
โอ้โห ไอเด็กเลว